สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเจ๊หลีมีของกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ จากที่มีหลายคนทักเข้ามาเหมือนเดิมเลยเยอะมากเลยนะคะ ว่า เวลาเสียรอบนี้รอบถัดไปต้องทบกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ๊หลีก็เลยทำสูตรทบหวยยี่กีนะคะสำหรับเว็บตามใจนะคะ มาแจกทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้นำไปใช้ได้เลยฟรีๆนะคะ เริ่มแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็นกำไร เวลาเราจะทบเงินถูกไหม เราก็ต้องการทราบกำไรเนาะเราก็จะตั้งกำไรไว้ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็น 90 ก็คือ 90 ก็คือ อัตราการจ่ายของเว็บ 2 ตัว ตัวนี้เป็นการคิดในยอด 2 ตัวนะคะ คือ 90 บาท ตัวนี้ทุนต่อรอบปัจจุบัน เดี๋ยวตัวนี้จะขอใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ ก็คือ A นะคะ A สัญลักษณ์ A นะคะ ตัวนี้ขอใช้เป็นสัญลักษณ์ A ก็คือทุนต่อตัวรอบปัจจุบัน ต่อมา ทุนทั้งหมดที่เสียนะคะ ตัวนี้ขอใช้เป็น B นะคะ แทนเป็นตัว B ต่อไปทุนรอบปัจจุบันเนาะ ขอใช้เป็นตัว C นะคะ จากนี้จะเห็นนะคะ มีวงเล็บ 2 วงเล็บเนาะ วงเล็บแรกก็คือ 90 อัตราการจ่ายคูณด้วยทุนรอบ ต่อตัวรอบปัจจุบันนะคะ นำมาคูณกันเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำวงเล็บนี้นะคะ ก็คือวงเล็บที่2ก็คือทุนทั้งหมดที่เสียบวกด้วยทุนรอบปัจจุบันนะคะ ตอนแรกตัว A เนี่ยจะเป็นทุนต่อตัวนะ แต่ C เนี่ยจะเป็นทุนทั้งหมดนะคะ รอบปัจจุบันนะคะ ส่วน B เนี่ยสีเขียวเนี่ยจะเป็นทุนที่เราเสียไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็นำ2ตัวนี้มาลบกัน อ่ะ มาดูเราจะยกตัวอย่าง นะคะ ตัวอย่างเนาะคิดตามนะคะ สมมติว่า เราเล่นสูตรเลขวินนะคะ ซึ่งเลขวินเนี่ยจะมีเลขทั้งหมด 56 ตัวนะคะ อาจจะเป็นวินบนหรือวินล่างก็ได้จากที่เจ๊วางในกลุ่มนะคะ มีเลขทั้งหมด 56 ตัว ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่ารอบแรกนะคะ เราซื้อตัวละ 1 บาทเนาะ มันก็จะใช้ทุนอยู่ที่ 56 บาทนะคะ เพราะมันมี 56 ตัวเนาะ สรุปคือรอบนี้นะคะ เรากดซื้อไปนะคะ แล้วเสีย ดังนั้นเงินที่เราเสียไปเนี่ยก็คือ 56 บาทถูกไหม ดังนั้นรอบถัดไปเนี่ยเราจะทบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทบเท่าไหร่ให้ได้กำไรนะคะ จากสูตรเลยนะคะกำไรนะคะ รอบแรกเรามาเขียนตามนี้ก่อนมาแทนค่าก่อนโอ้โหเหมือนเป็นครูสอนคณิตเลย นะคะ A ก็คือทุนต่อตัวรอบปัจจุบันเขียนไว้ A นะคะ A ตัวนี้จะเท่าไหร่ทุนต่อตัวรอบปัจจุบัน นะคะ ทุนต่อตัวรอบปัจจุบัน สมมติว่ารอบที่2เนี่ยเราจะซื้อตัวละ2บาทเนาะเพราะปกติเวลาเราจะทบเท่าตัวใช่ไหมบางคนอาจจะแทนเป็นตัวละ3ก็ได้แล้วแต่นะคะ สมมติว่ารอบนี้นะให้เราคิดขึ้นมาว่า กดซื้อตัวละ2บาทนะคะ2บาท ต่อตัว นะคะต่อมา B ล่ะ B นะคะ B ก็คือทุนทั้งหมดที่เสีย ทุนที่เสียก็คือ ตัวนี้ นะคะ B เท่ากับ56 บาทนะคะ ต่อมา C ล่ะ C ก็คือทุนรอบปัจจุบัน ทุนทั้งหมดรอบปัจจุบันจะต่างกันนี้นะ คิดยังไงนะคะ C ก็คือ 2 บาทใช่ไหม เลขวินมี56ตัว แทงตัวละ2 บาทนะคะ แสดงว่า C ก็จะเป็น56คูณด้วย2มาคิดเลขตัวนี้ใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะ56คูณ2อาจจะเป็น112ดังนั้น C จะเป็น112แล้วเราก็มา บวกลบคูณหารกันเลยค่ะมาเลยเนาะกำไรเท่าไหร่นะคะคิดเลยเท่ากับ เริ่มแรกนะคะ90วงเล็บก่อน90อัตราการจ่ายนะคะตามสูตรก็คือคูณด้วยทุนต่อตัวรอบปัจจุบันก็คือตัวนี้ที่เราเขียนไว้ตัวละ2 บาทนะคะ คูณ2วงเล็บปิดแล้วก็ลบนะคะ ลบ ทุนทั้งหมดที่เสียไปก็คือ B ที่เราเขียนไว้ ตัวนี้นะคะถ้าใครไม่ค่อยถนัดการคำนวณต้องไปแบบช้าๆต้องเขียนใส่กระดาษแบบนี้นะคะ56บวกด้วยนะคะทุนรอบปัจจุบันก็คือตัวนี้ที่เราคำนวณทุนรอบปัจจุบันก็เหมือนเดิมมาจากตัวนี้คูณด้วยตัวนี้นะคะเพราะว่าถ้าเรากดซื้อตัวละ2 บาทมันมี56ตัวดังนั้นทุนรอบปัจจุบันเราจะใช้อยู่ที่112นะคะ เรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วนะคะก็มาใช้เครื่องคิดเลขกันเลยเขียนแบบ ทีละบรรทัดเลยนะคะ90คูณ2เป็น180ลบด้วย56บวก112มาค่ะ56บวก112เป็น168 168ต่อมามาลบกันเลย180ลบกับ168ชึบ12ได้12 12คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายนะคะ เท่ากับ12ใส่บวกไปด้วย ถ้าสมมติว่าเราคิดเลขออกมาเนี่ยแล้วมันไม่ติดลบ มันไม่ติดลบก็คือจำนวนตัวนี้ มันน้อยกว่าตัวนี้อยู่แล้วเนาะไม่ติดลบถ้าเรากดเครื่องคิดเลขถ้าสมมติเครื่องคิดเลขเรากดเครื่องคิดเลขมาติดลบมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือเราเอา180ลบ168แล้วมันไม่ติดลบแบบนี้นะคะ แสดงว่าถ้าเราใช้ทุนตัวละ2บาทตัวนี้มันจะช่วยให้เราได้กำไรอยู่12บาทนั่นเองนะคะ ช่วยให้เราได้กำไรอยู่12บาทกำไรไม่เยอะนะคะ แต่ถือว่าได้กำไร หากใครอยากได้กำไรเยอะก็ลองเพิ่ม ตัวเนี้ยทุนต่อรอบปัจจุบันนะคะ หรือตัว A เนี่ยเป็น3บาทดู แล้วก็ลองคำนวณแบบที่ว่านะคะ ว่าจะได้ กำไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้หากใครอยากเน้นได้กำไร ส่วนใครอยากเน้นแค่ว่าขอแค่รอบนี้ได้กำไรก็ใช้2บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะใช้เป็น2บาท3บาท4บาท สามารถใช้สูตรนี้ไปคำนวณได้เลยนะคะ หลายคนอาจจะงงไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำยังไงนะคะ ตัวนี้สามารถทักมาถามเจ๊ได้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เจ๊เป็นคนคิดขึ้นเองเลยนะคะ คิดขึ้นเองเลยนะคะว่าการทบเนี่ยต้องทบเท่าไหร่ถึงได้กำไรนะคะ ก็เลยคิดสูตรนี้มาแจกกันแบบฟรีๆเลยนะคะทวนอีกรอบนึงนะคะ กลัวหลายคนงงนะ สูตรนี้นะคะ เราจะเป็นการคำนวณหากำไรเนาะ เพราะว่าเวลาเราทบเนี่ยเราก็ต้องการได้กำไรอยู่แล้วนะคะสำหรับหวยยี่กีนะ ตัวนี้จะเป็นอัตราการจ่ายนะคะ คูณด้วย ทุนต่อตัวรอบปัจจุบัน ทุนต่อตัวที่เราจะซื้อนะคะ สมมติถ้ายี่กีมี56ตัว เราจะซื้อตัวละบาท ก็แสดงว่าทุนต่อตัวคือ1บาทนะคะ ต่อมานะคะ ทุนทั้งหมดที่เสียก็คือรอบที่แล้วเราเสียเท่าไหร่ก็คือตัวนี้แหละ นะคะ หรือว่าถ้าสมมติ2รอบที่แล้วเราเสียก็เอารอบแรกกับรอบที่2มารวมกันจะได้ตัวนี้นะคะ ต่อมาบวกด้วยทุนรอบปัจจุบัน รอบปัจจุบันก็คือทุนต่อตัวคูณด้วยจำนวนตัวทั้งหมด นะคะ สมมติว่าทุนต่อตัวรอบปัจจุบันเราเป็น2ใช่ไหม เลขวินมันมี56ตัว2คูณ56มันก็จะเป็น112นั่นเองนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะนำอัตราการจ่ายคูณกับทุนต่อตัวนะคะ แล้วมาลบด้วยทุนทั้งหมดที่เสียที่บวกด้วยทุนรอบปัจจุบันนะคะ ต้องทำในวงเล็บก่อนนะ ตามหลักคณิตศาสตร์เลย อยู่ดีเจก็ได้มาสอนคณิตนะคะทุกคน เราก็เลยเจก็เลยแทนค่าเพื่อไม่ให้มันยาวเนาะ ทุนต่อตัวรอบปัจจุบันเป็น A ทุนทั้งหมดที่เสียเป็น B ทุนรอบปัจจุบันเป็น C นะคะ แล้วเราก็มาเขียนโจทย์ไว้อย่างนี้เลย ต้องเขียนอย่างนี้นะ ทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ ทำตามอย่างนี้เลยนะคะ A ทุนต่อตัวสมมติว่ารอบต่อมาอันนี้เราต้องคิดเองนะ บางคนอาจจะคิดเป็น3บาทก็ได้อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ตัวนี้เจ๊ยกตัวอย่างว่าเอาถ้าสมมติรอบแรกเราแทง1บาทเนาะ แล้วมันเสียไป56บาท เลขวิน2ตัวนะคะ ก็เลยอ่ะรอบนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะแทง2บาทแล้วกัน บางคนอาจจะเป็น3ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคำนวณเป็น3บาทก็ได้แล้วแต่นะคะ ต่อมาตัวนี้เลขวินนะคะ ที่เสียไปนะคะ56 บาท แต่ถ้าสมมติว่ารอบเราเสียไป2รอบเราก็ต้องเอารอบที่เสียทั้งหมดมารวมกันนะ สมมติว่ารอบที่2เราลงตัวละ2เราใช้ทุนไปอยู่ที่112 บาท แล้วมันเสียเนี่ยเราก็ต้องเอาทุนรอบแรกกับรอบที่2มารวมกันเป็นตัวนี้ นะคะ ต่อมาตัวนี้ก็คือทุนที่จะใช้ทั้งหมดในรอบนี้แหละที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ ก็คือต้องเอาตัวนี้คูณด้วยจำนวน ทั้งหมดนะคะ เป็นตัวนี้นะ โอเคนะคะ แล้วเราก็มาทำตามสูตรเลย อัตราการจ่ายคูณตัวนี้นะคะ ลบด้วย 56 นะคะ ก็คือตัวที่เสียไปรอบที่แล้วนะคะ บวกด้วยทุนรอบปัจจุบันนะคะ เอามาบวกกัน แล้วเราก็จะดูว่ารอบนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ ถ้าผลลัพธ์ออกมาแล้วไม่ติดลบเป็นบวกอย่างนี้ ก็แสดงว่าสามารถใช้ตัวละ2 บาทได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราคำนวณมาแล้วนะคะ แล้วมันติดลบแสดงว่าเราต้องเพิ่มตัวเนี้ย เพิ่มทุนต่อรอบรอบนี้แสดงว่าเอ๊ะรอบนี้ฉันซื้อตัวละ2 บาทไม่ได้แล้ว ฉันต้องซื้อเป็นตัวละ3 บาท ก็ลองตัวละ3 บาทมาคำนวณ ถ้าคำนวณตัวละ3ยังติดลบอีกแสดงว่ารอบนี้ตัวละ3 บาทไม่ได้ละ ต้องซื้อตัวละ4 บาทอะไรเงี้ยไปนะคะ ทุกคนต้องงงแน่นอน ถ้าใครไม่เข้าใจอีกนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ จะสอนอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคนะ หากใครต้องการให้ทำคลิปอธิบายเข้าใจให้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คอมเมนต์กันเลยนะคะ คอมเมนต์กันเลยเพราะว่าสูตรนี้นะคะ เจ๊นำมาแจกฟรีนะคะ อยากให้คนได้นำไปใช้นะคะ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะ เพราะว่านอกจากเทคนิคหรือสูตรหวยแล้วนะคะ วิธีการเดินเงินหรือการทบเพื่อให้ได้กำไรเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะนะหากใครสนใจเข้ากลุ่มหวยยี่กีเจ๊หลีนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ID Line @jjlhee นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเจ๊หลีมีของไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ